สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันพุธที่ 30 มิถุนายนค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ รายงานอัตราการว่างงานเดือนพฤษภาคม ปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะระดับ 3% ซึ่งสูงสุดในรอบ 5 เดือนเลยค่ะ ได้รับผลกระทบนะคะ มาจากการขยายพื้นที่ประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส อัตราการว่างงานเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาจาก 2.8% ในเดือนเมษายน แล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นติดต่อกัน 2 เดือนแล้วค่ะ โดยที่อัตราการว่างงานนะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวสูงกว่าระดับ 2.5% นับตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยจำนวนคนว่างงานของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2 ล้านราย ในจำนวนนี้นะคะ 800,000 รายลาออกโดยสมัครใจ 600,000 รายถูกเลิกจ้าง 500,000 รายอยู่ในระหว่างหางานใหม่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีรายงานยอดค้าปลีกเดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 8.2% สูงกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะที่ 7.9% ด้วย ซึ่งก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน 3 เดือนแล้วเช่นกันนะคะ จากฐานต่ำในปีที่แล้ว และการเกิดคอขวดของห่วงโซ่อุปทาน และนอกจากนี้นะคะ ภาคครัวเรือนก็เริ่มกลับมาใช้จ่ายมากขึ้นในสินค้าหลายประเภท เช่น เสื้อผ้ารถยนต์ เชื้อเพลิง และก็สินค้าทั่วไปค่ะ ฝั่งของยุโรปนะคะ ก็ออกมารายงานถึงดัชนีความเชื่อมั่นระบบเศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนเดือนมิถุนายน ซึ่งก็ออกมาที่ระดับ 117.9 จุดค่ะ สูงสุดในรอบ 20 ปี ซึ่งอุตสาหกรรมที่หนุนความเชื่อมั่นให้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมหนักค่ะ ค้าปลีก แล้วก็ก่อสร้าง โดยการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้นะคะ มาจากกลุ่มประเทศที่ มีระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดใน 5 ประเทศในกลุ่มยูโรโซนค่ะซึ่งความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนี้แตกต่างจากการสำรวจความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม แต่ครั้งนี้เนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการฟื้นตัวจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคค่ะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ปิดบวกโดยที่ดาวโจนส์ค่ะ ปิดที่ระดับ 34,326.33 จุดนะคะ เพิ่มขึ้นมา 0.13% S&P 500 ปิดที่ระดับ 4,294.5 จุด เพิ่มขึ้นมา 0.09% และ NASDAQ นะคะ ก็ปิดที่ระดับ 14,528.3 จุด เพิ่มขึ้นมา 0.19% จากรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนของสหรัฐที่ขึ้นสู่ระดับสูงสุดหลังการแพร่ระบาดนะคะ แล้วก็ราคาบ้านของเขาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้เนี่ยภาคการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นความเสี่ยงของสายพันธุ์เดลต้า แต่ว่าก็ปรับตัวขึ้นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็หลังจากที่มีข่าวคราวเรื่องของบริษัทโมเดอร์นาที่เผยผลการทดลองล่าสุดนะคะ ว่าวัคซีนของเขาเนี่ยสามารถสร้างแอนติบอดีที่ต่อต้านเดลต้า สายพันธุ์ไวรัสได้นะคะก็ทำให้ราคาของเขาเนี่ยบวกขึ้นมา 5.1% ทำเอาทำไฮเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะก็ปิดที่ระดับ 456.37 จุดเพิ่มขึ้นมา 0.31% ซึ่งก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตามราคาที่สูงขึ้นนะคะโดยที่ความเชื่อมั่นของระบบเศรษฐกิจเขาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียบ้านเรานะคะมีการปรับตัวลดลงค่ะโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยปิดลบไป 0.81% นะคะที่ระดับ 28,812.61 จุดนะคะซึ่งก็มาจากการรายงานในเรื่องของอัตราการว่างงานเดือนพฤษภาคมที่สูงขึ้นส่วนฝั่งของตลาดหุ้นจีนเนี่ยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ระดับ 3,573.18 จุดลดลงไป 0.92% ส่วนห้างเซ็งนะคะก็ปิดลดลงไป 0.94% ค่ะสู่ระดับ 28,994.10 จุดนะคะก็ทางฝั่งของจีนเนี่ยยังคงถูกกดดันจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่อาจจะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้นะคะและนอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งของธนาคารกลางจีนเขาก็ยังออกมาบอกว่าจีนเนี่ยจะยังคงให้นโยบายทางด้านการเงินมีความยืดหยุ่นตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างเหมาะสมอยู่นะคะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังคอยเสริมเติมสภาพคล่องของสถาบันการเงินอย่างสมเหตุสมผลด้วยซึ่งในครึ่งปีหลังก็มีแนวโน้มว่าอุปสงค์ทั่วโลกเนี่ยจะฟื้นตัวจีนก็เลยพยายามปรับตัวให้พร้อมต่อการส่งออกสินค้าในครึ่งปีหลังค่ะ ฝั่งของ SET Index นะคะก็ปิดที่ระดับ 1,591.43 จุดบวกเพิ่มขึ้นมานะคะ 0.78% ซึ่งก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นขานรับการช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงลูกจ้างเพิ่มเติมประเด็นสำคัญในช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มอ่อนค่านะคะก็ไม่ใช่สกุลเดียวที่อ่อนค่าค่ะเพราะว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็มีทิศทางอ่อนค่าเช่นเดียวกันนะคะแต่เงินบาทดูเหมือนว่าจะอ่อนค่ามากกว่าสกุลเงินอื่นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศนะคะที่ยังคงรุนแรงแล้วก็มีผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตรายวันเนี่ยยังสูงอยู่ รวมถึงประเด็นที่ว่าจะสามารถเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวได้จริงหรือเปล่านะคะ และฝั่งของราคาทองคำค่ะก็ปิดที่ระดับ 1,761.24 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะก็ปิดลดลงไป 0.97% ส่วนน้ำมันเนี่ยก็ปิดบวกเล็กน้อยค่ะโดยปิดที่ระดับ 72.98 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะรับอุปสงค์การฟื้นตัวนะคะ กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยยังคงดีอยู่แต่ก็เริ่มอ่อนแรงลงแล้วเมื่อเทียบกับประมาณการของนักวิเคราะห์ต่างๆแต่เรายังเชื่อว่าวัฏจักรเศรษฐกิจยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะและนอกจากนี้เนี่ยภาพรวมที่ดีขึ้นในกลุ่มยุโรปแล้วก็หากว่าฝั่งเอเชียเนี่ยควบคุมการแพร่ระบาดได้ก็จะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะเรายังคงแนะนำนะคะใน4กองทุนนั่นก็คือ 1UGG KT Euro นะคะ ในขณะที่กองทุนของจีนเนี่ยเรายังคงแนะนำให้เขาทยอยสะสมสำหรับระยะยาวนะคะใน KFA China และก็ตลาดหุ้นเวียดนามที่ยังคงร้อนแรงเนี่ยเรายังคงแนะนำเป็น Principal VNEQ ที่อาจจะต้องหาจังหวะที่มีการปรับตัวลดลงบ้างนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนการสะสมกองทุนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ